ชีวิตไม่ flow เพราะภาระเยอะ อย่าเพิ่งท้อ เปลี่ยนชีวิตให้ flow ได้แค่ปลายนิ้ว แค่มีวงเงินในบัตรเครดิตและแอป SCB Easy ก็เปลี่ยนได้ ดีจัง โอนเงินเข้าบัญชี ทำได้ทันที อยู่ที่ไหนก็ทำรายการได้ ดอกเบี้ยไม่เกิน ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน สามารถผ่อนชำระรายเดือนได้ ง่ายๆ แค่ไม่กี่ขั้นตอน เปิดแอป SCB Easy เลือกหน้ารวมบัญชี เลือกบัตรเครดิตที่ต้องการ เลือกบริการอื่นๆ และเลือกดีจังโอนเงินเข้าบัญชี เลือกบัญชีที่ต้องการโอนเงินเข้า และใส่จำนวนเงิน เลือกวิธีชำระเงินคืน เลือกแบ่งชำระรายเดือน และจำนวนเดือนที่ต้องการแบ่งชำระ ตรวจสอบความถูกต้องแล้วกดยืนยัน ระบบจะแสดงหลักฐานยืนยันการทำรายการสำเร็จ รับเงินสดโอนเข้าบัญชีทันทีให้คุณพร้อมใช้ ให้ชีวิต Flow ไปต่อได้ไม่มีสะดุด ชีวิต Flow ดีจัง เปลี่ยนวงเงินบัตรเครดิตเป็นเงินสดได้แล้ววันนี้ ที่ SCB Easy App